พานัททิวไปกินหมูกระทะกับคนดังกันค่ะ
คนแรกน้องหมูเด้ง คนที่สองคนตื่นธรรม
จงเชื่อในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล อย่างมงาย
คนที่สามหนุ่มกรรชัย
วันนี้ก็มาพบกับโหนกระแสนะครับ อุ๊ย
คนที่สี่พบกับเจมิงซ่อมพัดลม
ถ้าพัดลมพังอ่ะซ่อมได้ ถ้าใจพังอ่ะซ่อมยาก
เนี่ย
และคนที่ห้าของเราคือเจ๊ไฝ
อาหารอร่อยต้องทำที่ใจไอ้ยะ
งั้นหมูกระทะมื้อนี้ต้องให้เจ๊ไฝเป็นคนทำให้กินแล้ว
ได้เลยจ้า
เคล็ดลับการทำหมูกระทะของเจ๊ไฝคนนี้ก็คือ จะทำการหมักหมูด้วยผงคนอร์อร่อยชัวร์รสหมูซองนี้เลย ที่ทำจากเนื้อหมูแท้ๆและเครื่องเทศจัดเต็มทำให้ได้เนื้อหมูที่อร่อยกลมกล่อม มาต่อกันที่น้ำซุปเลยหม้อนี้ก็ง่ายมากๆ แค่ใช้คนอร์ซุปก้อนรสหมู ที่ทำจากกระดูกหมูเล้งแท้ทำให้ได้น้ำซุปอร่อยหวานกลมกล่อมแบบน้ำซุปหมูกระทะแท้ๆ
ว้าว
เสร็จเรียบร้อยหมูกระทะฝีมือเจ๊ไฝหอมน่ากินมาก ไปจ้า เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันเลย
หมูกระทะต้องคนอร์ต้องคนอร์ถึงอร่อย อร่อยแน่นอนต้องคนอร์หมูกระทะต้องคนอร์ต้องคนอร์ถึงอร่อย อร่อยแน่นอนต้องคนอร์
เราก็นั่งย่างกินด้วยกันเลย หืม กลิ่นของหมูกระทะกับน้ำซุปหอมมาก ลองซดน้ำดู โห น้ำซุปหอมอร่อยกลมกล่อมมาก หมูกระทะก็หอมหอมเครื่องเทศมากทุกคน กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ หืม อร่อยสุด จะปาร์ตี้หมูกระทะแบบไหนก็อร่อยกลมกล่อมได้ง่าย ๆ แค่มีคนอร์ก้อนลงน้ำ คนอร์ผงลงหมู ก็อร่อยได้แบบหมูกระทะแท้ๆแล้วค่ะทุกคน